เดี๋ยวคิดตังค์ก่อนคิดตังค์เนี่ยไปไหนอะ หนูไปไหนลูก ไหนมาดิเอาอะไรอ่ะ หนูเอาอะไรลูกเอาอะไร อันนี้ไม่เอาเหรอ เอาไหนเอาไหน เอาหยิบมา อันนี้เหรอ อ๋อ อันนี้เอาป่ะเนี่ยไม่เอาแล้วใช่ป่ะอันนี้ไม่เอาเก็บนะ เก็บที่ไหนวะเนี่ย เอาไหนเอาไหนลูกเอาไหนลูก ไหน เอาไหน อันนี้เหรอเอาหยิบมา อันนี้หยิบมาเอาไป ไปพอแล้วอันเดียวพอแล้วลูก อันเดียวอันนี้พอ ไปไปเลยคิดตังค์คิดตังค์ มองล้ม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  เออคิดตังค์ เนี่ยว่า <laughs> อันนี้เขายืดตัวบางนี้ หนูวางไหนอะ เอาโคกเหรอ